อืม
เปิดไฟไหมคะ
อ๋อ นี่นะคะ ท่านผอทนงศักดิ์
อืม
ศาสนสุพิน
อ่า
กับอันนี้ก็ว่าที่ผอเหมือนกันจ้า นี่จ้านี่
อืม
อ้ายชายเพิ่นสิมาเป็นเจ้าภาพนกยูงทองตัว
อ๋อ
อืม
นี้นะคะ นี่
เอา
ขอบคุณมากๆเลยสำหรับเจ้าภาพ
อันนี้ค่ะ
ขยับเข้ามา โอ้มันติดนกยูงเนาะ อ่ามันเลยอยู่ไกลกันเนาะเห็นไหมจ้ะ
อ่าหมุนทางใหม่ค่ะ มันอันแสงสะท้อน
อ๋อเอออ่ะ
โอเคทางนี้สวยกว่าค่ะ
โอเคโอเคเอาเอาให้ได้สวยๆ
โอเค สอง
จ้า
สาม
ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณ
สองสามภาพนิ่งนะคะ
ท่านผอนะคะนี่ก็ท่านผอเหมือนกันเด้อ นี่ขอบคุณเพราะว่าเป็นเจ้าภาพงานบุญกฐินของ
โอเคสาธุ
คุณ Maejomjam นะคะขอบคุณมากๆจ้า
สองสาม
เพิ่นติดธุระจ้าเพิ่นก็เลยมาก่อนมื้อนี้
หนึ่งค่ะ ปรับให้หลายๆมุมค่ะ
เนี่ย คุณยายทอยมารับหน่อย
ได้ยัง
คุณยายทอย
ได้หลายมุมแล้วค่ะ แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายเข้ามาด้วยเออ
เอายายมา
คุณยายก็มารับตัวเออ
เออครับอ๋อ
โมมี
โอ้ยคนละเนี่ยเหรอ
ไม่เป็นไร
อืม
แสงเข้าหน้านิดนึงนะค
คุณยายมารับ
อืม
ะ
มารับมอบอันนี้น่ะ
นะ
อืม ได้ไหม
แสงเข้าหน้านิดนึง ประมาณนี้
แต่งตัวสวยๆนะคุณยายนะมารับมอบ
อ่าคุณยายมาจะภาพให้
เป็นเจ้าภาพนะคะ
เออนะ
ขอบคุณมากๆคุณยายก็อวยพรให้ท่านผอหน่อยทั้งสองท่านจ้า
สองสาม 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 สองสาม
โอ้ยคือสวยแต่กองคุณครูแหม
โอเค
สาธุสาธุสาธุ
โอเค
เอายกมือใส่หัว
อธิษฐานเอา
อีกรอบไหมคะ
คุณติ๊กยกใส่หัวและบ่
สาธุ เอา
ที่รับตาเนาะเออ
เอา
หลายรูปอยู่ค่ะหลายรูปอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออ
อธิษฐานเอาขอให้ท่านผ้
โอ
เออ
อเฮงเฮงปังปัง
เฮงๆปังๆปวดเขาใจเราขึ้นมาอย่างนี้
แกะ
อืม
ตั้งเลย
จ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ท่านผอเพิ่นกับมา
ขอให้ลูกหลานเจริญก้าวหน้าใน
ร่วมบุญกับคุณ Maejomjam นะคะ
การงานเด้ อ
เพื่อนๆจ๋า
ครับ
เห็นไหมคะบรรยากาศของเรา
มาหอดโดนเตียวตั้ง
จ้าจับผ้าลูกนั้นก็
เอานึกว่านางอยู่นี่ว่าหัน
เรียบร้อยแล้วจ้า
เอาติ มันก็เห็นกันก็ว่า
ขอบคุณคุณครูไมค์คุณครูแคทแล้วก็น้องเฟรมด้วยนะจ๊ะ
เห็น รู้กันนึกว่าตอนมาน่ะเห็น